ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ สู่ช่องบ้านสวนยิ้มละไมค่ะ วันนี้เราพาทุกคนมารู้จักกับบอนสีอีกหนึ่งชนิดที่อยู่ในตับขุนช้างขุนแผนค่ะ แต่ก่อนอื่นฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนคะวันนี้เราพาทุกคนมารู้จักกับบอนสีโบราณอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่เป็นบอนสีที่อยู่ในตับขุนช้างขุนแผนค่ะ ซึ่งบอนสีชนิดนี้นะคะ ก็เรียกว่าเป็นบอนสีที่ค่อนข้างหายากเช่นเดียวกันนะคะ ก็ไม่ค่อยมีมากสักเท่าไหร่ค่ะ แต่ก็ยังหาได้นะคะ บอนสีชนิดนี้มีชื่อว่าบอนสีพระพันวษาค่ะ ซึ่งบอนสีชนิดนี้ก็มีก้านนะคะที่ออกเป็นสี คล้ำๆนะคะ แดงคล้ำๆนะคะ แบบนี้เพื่อนๆนะคะ แล้วก็ลักษณะของใบค่ะ พื้นใบจะเป็นสีแดงแดงดำนะคะ หนุนทรายเขียวบางๆค่ะ กระดูกแดงค่ะ เส้นแดง แล้วก็วางหูเนี่ยมีสีเขียวนิดๆนะคะ เม็ดเล็กถี่นะคะ สีขาวอมชมพูค่ะ เรียกว่ากระจายไปทั่วใบค่ะ มีป้ายสีแดงทับก้านแดงดำค่ะนะคะ ก็เหมือนที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ก็นี่เห็นไหมคะ ด้านหลังเนี่ย ด้านหลังก็จะชัดมาก กระดูกเนี่ยสีแดง คือจริงๆมันก็ไม่ได้แดงแจ๊ดหรอกนะ แต่ว่ามันจะออกเป็นสีแบบ ชมพูเข้มๆนะคะ ก็แดงๆนั่นแหละ ประมาณนี้นะคะ อ่ะสรุปแดงแล้วกัน นะ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่แบบว่าอยากจะลองมาเลี้ยงเนี่ย อันนี้เป็นฟอร์มใหญ่นะคะ เป็นพันธุ์เรียกว่าไซส์ตั้งแม่นะ ก็ราคาถ้าเป็นไซส์ใหญ่เนี่ยก็จะราคาค่อนข้างสูงเนาะ แต่ว่าต้นเล็กเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณหลักประมาณสัก 250 290 ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆก็ลองหามาปลูกได้ค่ะ ก็เป็นบอนสีโบราณอีกชนิดหนึ่งที่แนะนำนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมก้านเนี่ยจริงๆคือมันก็ออกดำแดงอะ แต่ว่าคือจะดำไปเลยก็ไม่ใช่ มันก็จะมีแดงนะที่เนี่ยค่ะมีแดงนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ขอบใบอ่ะก็จะเป็นเนี่ยค่ะขอบใบเขียวแบบนี้เลย ลักษณะใบก็จะมีความเป็นเหมือนเป็นคล้ายๆกันกับผีเสื้อปีกผีเสื้อนะคะ เป็นบอนสีชนิดหนึ่งที่สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆ เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องของดินกันค่ะ จริงๆบอนสีเป็นไม้ที่เลี้ยงไม่ยากเลยนะคะเพื่อนๆ คือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเลี้ยงเนี่ยก็ใช้เป็นดิน เป็นดินผสมใบก้ามปูเนาะที่ถ้าใครที่ตามอยู่นะก็จะรู้ว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็คือบอนสีเนี่ยใช้เป็นดินผสมใบก้ามปูหรือไม่ก็ใบมะขามเพราะว่าตัวความใบมะขามเนี่ยมันจะไปทำให้สีเนี่ยมันกัดเร็วแล้วก็สวยด้วยคือสีจะแบบเด่นชัดมากนะคะก็แล้วก็ผสมเอามาผสมกันนะคะกับปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยหมักนั่นเองนะคะเพื่อนๆก็สามารถที่จะผสมให้เป็นดินลักษณะเป็นร่วนหน่อยนะคะก็จะเรียกว่าต้นบอนสีเนี่ยก็จะสวยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่แบบว่าช่วงนี้บอนสียุบตัวนะก็ต้องไม่ต้องกลัวนะคือเนี่ยกอนี้ก็ยุบตัวเหมือนกันค่ะปกติเนี่ยจะกอใหญ่มากกว่านี้แต่นี่ก็คือยุบตัวก็พอยุบตัวก็จะมีการทิ้งใบออกไปค่ะแต่ว่าตัวหัวเนี่ยจะใหญ่มากๆเลยค่ะ วิธีในการขยายพันธุ์เนาะอย่างบอนสีพระพันวษาต้นนี้เนี่ยก็ขยายพันธุ์โดย วิธีก็หนึ่งก็คือเพาะเมล็ดเนาะแล้วก็แยกหน่อมันจะมีหน่อที่ขึ้นมานะก็แยกหน่อขึ้นมานะเป็นลูกเล็กๆอะค่ะขึ้นมาแล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือเอา เรียกว่ายกยอดเนาะยกยอดก็คือตัดต้นข้างบนนะคะแต่ว่าหมายถึงว่าตรงบริเวณข้างล่างเนี่ยก็จะมีหัวอยู่แต่เราต้องตัดก็คือตัดเสร็จเนี่ยก็เอาหัวเนี่ยมาผ่าตานะคะมาผ่าไม่ใช่ผ่าตาขอโทษมาผ่าหัวนะคะแล้วก็เอาไปทำการ เพาะนะคะเพื่อนๆก็สามารถเพิ่มจำนวนนะคะของบอนสีได้นะคะพระพันวษาเนี่ยก็เป็นไม้บอนสีชนิดหนึ่งนะคะที่เลี้ยงไม่ยากเลยนะคะเพื่อนๆก็ลองเอามาเลี้ยงดูนะคะถ้าเกิดใครที่ยังไม่มีสะสมก็ลองหามาสะสมได้เลยนะคะ บอนสีพระพันวษาค่ะเวลาที่เพื่อนๆเลี้ยงก็ ปกติเนี่ยแอดจะเอาไว้ในแดดรำไรนะคะอยู่ใต้สแลนค่ะไม่เคยเอาไว้กลางแดดเลยสักทีเนาะที่แบบแดดจัดนะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่เคยเลี้ยงกลางแดดจัดเนี่ยก็ลองมาคอมเมนต์ได้นะคะว่ารอดไหมหรือว่าใบไหม้หรือเปล่าแต่ว่าสำหรับแอดเองเนี่ยถ้าเกิดเลี้ยงใต้ร่มแบบนี้นะคะแล้วก็เอาไปออกไว้กลางแดดถ้าเกิดโดนแดดจัดๆก็คือใบไหม้นะคะก็เรียกว่าแทบจะไม่รอดเลยทีเดียวค่ะเพื่อนๆนะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะถ้าเกิดว่าอยากให้แอดทำคลิปกับเรื่องอะไรนะคะก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะหรือเพื่อนๆคนไหนมีคำแนะนำหรือมีต้นลูกนะคะมาแบ่งก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีนะคะ